ความเป็นมาเป็นไปของ Suzuki RC ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัวข้อแล้วกันที่ผมเคยทำไปแล้ว ตั้งแต่แบบทำคลิปแรกๆเลย แล้วก็แบบ พอกลับไปฟังแล้วมันพูดไม่รู้เรื่องเลยอยากทำใหม่ คือคลิปเนี้ยจะไม่ได้พูดถึงสเปคอะไรของรถ RC นะ แค่มาพูดแบบ จุดเริ่มต้นปีไหนอะไรยังไงสิ่งที่น่าพูดถึงของ RC เฉยๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าอะไรยังไงสำหรับ Suzuki RC สิ่งที่น่าพูดถึงของ Suzuki RC ก็คือมันเป็นรถมอเตอร์ไซค์รุ่นแรกที่มีการผลิตสะสมมาครบแสนคันอย่างเป็นทางการในไทย เพราะก่อนหน้านี้ ไม่มีรถรุ่นไหนที่มียอดผลิตสะสมครบ 100,000 คัน เรานับเป็นแค่ตระกูลนะ สมมติอะตระกูล RC ก็คือ RC อย่างก่อนหน้าอย่างของ Suzuki ก็เป็น FR อย่างเนี้ยก็ผลิตไม่ถึงอะไรแบบนี้เป็นต้น ที่ไปที่มาของ Suzuki RC เริ่มต้นขึ้นในปีพ.ศ. 2526 โดยทางบริษัทเปิดตัว Suzuki RC ซึ่ง RC ในตอนนั้นน่ะมันก็คือเป็นการแบบ All New มันคือโมเดลใหม่ มันคือซีรีส์ใหม่ใหม่ล่าสุดของทางบริษัท Suzuki ใช่ไหมเครื่องยนต์เฟรม ระบบการสะเทือนน่ะใหม่หมด อย่างแรกเลยก็ RC80 มาพร้อมเครื่องยนต์เจ็ตคู่เป็นระบบระบายความร้อนของขึ้นชื่อของทาง Suzuki อยู่แล้วเป็นระบบคลัตช์ออโต้นู่นนี่นั่น นอกจากนี้โช้คหน้าก็เป็น telescopic แล้วยุคก่อนหน้าพวก FR จะเป็นขาไก่จะเป็นสปริงใช่ไหมอันนี้เป็น telescopic ก็รูปแบบการทำงานก็อีกแบบหนึ่งแล้ว ก็ถือเป็นของใหม่ล่าสุด ดีไซน์ทุกอย่างใหม่หมด ซึ่งทางบริษัท Suzuki เปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนกันยายนสำหรับ RC80 หลังจากการเปิดตัวในเดือนกันยายนใช่ไหมพอเดือนธันวาคมปุ๊บอะ RC80 ก็ได้รางวัลมากมายเลยก็รางวัลที่เกิดขึ้นมาจากนิตยสารยานยนต์ต่างๆมอบรางวัลให้เดี๋ยวผมพูดชื่อให้ฟังก็รางวัลที่ได้ก็จะมีเรื่องอุปกรณ์ความปลอดภัย สมรรถนะเทคนิคอุปกรณ์อำนวยความสะดวก แล้วก็รางวัลที่ให้ก็คือมาจากนิตยสาร Speed World Speedway Rider Championship แล้วก็ Cycle World พอขึ้นปีพ.ศ. 2527 ปุ๊บอะเดือนมกราคมอะก็ได้อีกรางวัลหนึ่งคือรถมอเตอร์ไซค์ดีเด่นประจำปี ในด้านของเครื่องยนต์ซึ่งอันนี้ซึ่งเป็นนิตยสารมอเตอร์คอร์สอะเป็นคนมอบรางวัลให้ พอเดือนเมษายนอะ27 ใช่ไหมทางบริษัทซูซูกิก็เปิดตัว RC100 เป็นครั้งแรกก็เครื่องยนต์ใหญ่กว่าเป็น 100 cc แล้วก็มี 4 เกียร์ แล้วก็เกียร์ 4 เรียกว่า ER นอกจากนี้จะมีรุ่นย่อยที่เอาชุดบังลมหน้าออกไปให้ดูเป็นสปอร์ตอะไรแบบนี้เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นแล้วกัน แต่พื้นฐานทุกอย่างอะไรอ่ะจะเหมือนกับ RC80 เลยหลักๆคือเครื่องยนต์ใหญ่กว่าเกียร์เยอะกว่าอะไรแบบนี้เป็นต้น หลังจากนั้นน่ะในเดือนธันวาคมอ่ะก็ไม่มีอะไรผิดพลาดก็ RC100 ก็ได้รับรางวัลนะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ยอดเยี่ยมจากนิตยสารมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์แล้วก็ Road and Track ต่อมาในปีพ.ศ. 2528 เดือนมีนาคมทางบริษัทซูซูกิก็ออกมาประกาศว่า Suzuki RC80 และ100อ่ะนับรวมกันอ่ะมียอดผลิตสะสมอ่ะครบ 100,000 คันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เท่ากับว่ารถซีรีส์เนี้ยใช้ระยะเวลาเดินทางครบถึงแสนคันอ่ะตั้งแต่ 26 27 28 ราวๆ 3 ปีเพียงเท่านั้น ถือว่ารถมันได้รับความนิยมอย่างสูงมากๆเลย แล้วก็ในการประกาศความสำเร็จของเรื่องยอดขายในเดือนมีนาคม 28 ใช่ไหมรอบนั้นน่ะทางบริษัทก็เปิดตัว เทคโนโลยีใหม่แล้วกันที่เอามาติดตั้งกับ RC มันไม่ใช่ของใหม่หรอกแค่เอามาใส่กับ Suzuki RC ให้ใช้งานก็คือสตาร์ทมือ มีให้ใช้ทั้ง 80 และ 100 ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นรุ่นย่อยแยกทีนึงว่ารุ่นถูกอาจจะไม่มีเป็นสตาร์ทเท้าเหมือนเดิมแต่พอรุ่นแบบ deluxe มั้งถ้าจะไม่ผิดก็จะมีสตาร์ทมือให้อะไรพวกนี้ก็เพิ่มราคาเพิ่มออปชั่นเข้าไปอีกทีนึงทั้งหมดเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางของสุดยอดรถแม่บ้านของ Suzuki แล้วกันเวลาใครพูดถึงรถแม่บ้านของ Suzuki อ่ะไงก็ต้องคิดถึง RC ไม่มีใครคิดถึงแบบเบสสแมัชอะไรพวกนี้หรอกมันแบบมันไม่ได้นิยมมันขายดีประมาณนึงนะแต่มันไม่ได้นิยมขนาดนี้แต่ถ้า RC ปุ๊บอะพูดถึง RC ปุ๊บทุกคนจะเห็นภาพทุกคนอ๋อผมเปรียบเทียบให้ Suzuki RC อ่ะมันคือเว็บในปัจจุบันนี้ ประมาณนี้เลยแบบความฮิตความนิยมอะไรแบบเนี้ยก็คือมันคือ Honda Wave ในปัจจุบันแล้วก็ RC อ่ะถือเป็นอีกหนึ่งโมเดลรถของบริษัท Suzuki อ่ะที่มีอายุการทำตลาดที่ยาวนานพอสมควรเลยรุ่นสุดท้ายเขาเรียกรุ่นหม่ำมันถ้าจะไม่ผิดอ่ะก็คืออยู่ปลายอยู่ประมาณ 40 แล้วอ่ะคิดดูอ่ะรุ่นแรกอ่ะเปิดในปีพ.ศ. 2526 แล้วก็รุ่นท้ายๆโมเดลตัวสุดท้ายอ่ะอยู่ประมาณยุค 40 แล้วอ่ะจำไม่ได้ว่า 4 เท่าไหร่แต่ก็คืออัพ 40 ขึ้นไปแล้วอ่ะถือว่ายาวนานพอสมควรเลยสำหรับโมเดลรถรุ่นหนึ่งนะแล้วก็ถ้าถามผมถึงความสำเร็จของรถ Suzuki สักรุ่นในไทยนะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะ เบอร์หนึ่งเลยผมให้กับ RC ก็เรื่องราวก็ประมาณนี้แล้วกันถือว่าเป็นคลิปแก้ไขที่เคยทำตั้งแต่ตอนเริ่มต้นทำคลิปใหม่ๆแล้วก็อันนั้นมันฟังแล้วรู้สึกพูดไม่รู้เรื่องพูดอย่างนี้ก็ขอมาแก้ไขแล้วกันเนื้อเรื่องมันจะคล้ายๆกันแหละแค่นั้นมันรู้สึกตัดต่อไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีแต่พออันนี้ปุ๊บมันรู้สึกว่าอยากทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วกันประมาณนี้ครับสวัสดีครับ